เช่นเดียวกับที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะคะได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 พร้อมกิจกรรมปัจฉิมนิเทศและวันแห่งเกียรติยศเชิดชูเกียรติสถานประกอบการค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมานะคะที่โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์จังหวัดภูเก็ตวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 พร้อมกิจกรรมปัจฉิมนิเทศและวันแห่งเกียรติยศเชิดชูเกียรติสถานประกอบการโดยได้รับเกียรติจากนายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีนะคะเริ่มต้นด้วยการเดินขบวนเกียรติยศของผู้สำเร็จการศึกษาเข้าสู่บริเวณพิธีจากนั้นเป็นกิจกรรมปัจฉิมนิเทศโดยมีคุณภัทรพรขอไปค่ะคุณภัทรพรธนวัฒน์ปรังกรประธานกรรมการบริษัทธนวัฒน์พัชระจำกัดบรรยายพิเศษในหัวข้อกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาค่ะ
จากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีวันแห่งเกียรติยศโดยมอบโล่เกียรติยศแก่สถานประกอบการที่สนับสนุนการศึกษาและพัฒนาทักษะวิชาชีพแก่นักศึกษาจำนวน 30 แห่งพร้อมกล่าวโอวาทให้ข้อคิดแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการก้าวสู่เส้นทางอาชีพและการศึกษาในอนาคตนอกจากนี้ยังมีการมอบเกียรติบัตรเรียนดีให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียน 3.75 ขึ้นไปมอบทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะระดับนานาชาติและมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาปิดท้ายด้วยการแสดงของนักศึกษาและกิจกรรมจับฉลากมอบทุนการศึกษาจำนวน 20 ทุนแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม